สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีมะโรงทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายเดือนหรือว่าข่าวดีใดจะเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ปีงูใหญ่นะ เป็นดวงทั่วไปโดยรวมใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คลิปสั้นของเราแบบละเอียดแบบรวดเร็ว เอาละค่ะ ใบแรกนะคะ Four of Swords เหมือนช่วงในเดือนตุลาคม ชาวปีมะโรงจะรู้สึกว่า เอ้ย มีบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะ work at home work from home ก็ได้นะคะ อยู่ติดบ้านเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีการเยียวยา healing บางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนหยุดชะงัก ต้องใช้สติในการตัดสินใจนะคะ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนติดอยู่ในพันธนาการอะไรบางอย่าง มืดแปดด้านหรือใครบล็อกเราหรือว่าเราบล็อกใครก็ได้ คุณกำลังหาทางออกกับปัญหาบางอย่าง คุณกำลังจะเจอทางออกนะคะ ช่วงที่ทางออกนั้นแบบว่ามันจะผุดขึ้นมาคือช่วงที่คุณทำสมาธินะคะ หรือว่าสัญญาณอะไรมาบอกในช่วงช่วงนอนนะคะ หรือว่าช่วงสมาธิทำสมาธิสวดมนต์บ้างก็จะดีเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ มี The Star ขึ้นมา ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่ากำลัง healing เยียวยาอะไรบางอย่างอยู่ช่วงนี้จะดีมาก คุณจะได้รับการรักษานะคะ ถ้าคุณไม่สบาย หรือใครที่ทำงานกับสื่อโซเชียลนะคะ ก็ผลงานออกสู่สาธารณะอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แต่ในเรื่องของหัวใจไม่รู้ว่าบางคนกำลังอกหักอยู่หรือเปล่านะคะ บางท่านดีลกับชาวธาตุดินนะคะ แต่คุณจะสามารถ move on ได้ในเดือนนี้ อีกหนึ่งอย่างของคุณ คุณกำลังจะมีคนเข้ามานะคะ คุณกำลังจะมีคนเข้ามา เดือนนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ อย่ากักตัว ไม่ใช่อย่ากักตัวก็ไม่ได้นะมันโควิด พยายามเปิดใจนะคะ ถ้ามีใครติดต่อคุยกับเรานะ แต่คุณอาจจะรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังกับบางคนนะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุดิน หรือว่าชาวราศีกุมก็ได้นะคะ แต่คุณมีโอกาสอย่างมากนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามา มาดูสิคะดวงความรักสามใบ ความรักนะคะ ให้ฟังเสียงกระซิบของหัวใจตัวเอง ทำตามหัวใจของตัวเองเรียกหา บางคนถ้าได้เลิกกับใครแล้ว ต้องบอกว่ามันไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้นะคะ แล้วก็คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นคนที่เคยติดตามกันมาจากอดีตชาตินะคะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวปีมะโรงในเดือนตุลา Priority เรียงลำดับความสำคัญของชีวิตตัวเองนะคะ ในเดือนนี้จัดลำดับความสำคัญอันไหนทำก่อนทำหน้าทำหลัง แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการเข้าไปเกี่ยวกับทำสมาธินะคะ หรือว่าเยียวยา หรือว่าคุณกำลังจะเข้าสู่แบบเลเวลหนึ่งในเรื่องของ spiritual นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ใช้วิจารณญาณใน